สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์แบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ สลับกันได้เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Main Energy นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าเป็นอย่างไร ขอดู Main Energy 1 ใบนะคะ Main Energy ค่ะ ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะให้พลังงาน ในส่วนของ ความน่ารักความปรารถนาดีนะคะ ความนึกถึงความคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีกันและกันนะคะ เป็นความคิดถึงความนึกถึงนะคะ แล้วก็เป็นความเขาเรียกว่า ถามว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการกลับมาหรืออยากกลับไปไหม ไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่ไม่รู้สึกว่า energy ใบนี้มันเป็นพลังงานของคนที่คิดถึงหวังดีนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะ สานความสัมพันธ์ไว้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนรัก ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ Main Energy นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างทำไมคนทั้งคู่นะคะถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ Empress และเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ มีไพ่คนขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ ชาวธาตุ ลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เคยคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คนทั้งคู่กลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ กรณีแรกก็คืออยู่ไกลกันมากๆเลยนะคะ อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ไม่สามารถที่จะเดินทาง ไม่สามารถที่จะวางแผนอนาคตที่มันแน่นอนร่วมกันได้นะ กรณีที่2นะคะ อาจจะเกิดขึ้นจากใครคนใดคนหนึ่งมีเจ้าของแล้ว มีไพ่ Empress ขึ้นมา มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ เลยทำให้ไม่สามารถที่จะสานความสัมพันธ์นี้ได้ และทำให้ความสัมพันธ์นี้จบลงนะคะ 3 นะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า ฐานะทางการเงินทางการงานทางครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ความรับผิดชอบนะคะที่มีไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะเพิ่มความรับผิดชอบตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือ สถานการณ์หรือว่าแนวโน้มต่างๆในอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่ทำให้คุณทั้งคู่กลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า สถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ <coughs> เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่10ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ World นะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ <coughs> ตัวคุณนะคะ พยายามที่จะดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆพยายามที่จะใช้ชีวิตประคับประคองตัวเองนะคะมีความสุขกับสิ่งรอบข้างถามว่าชาวธาตุดินเนี่ย มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะคะแต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งรอบข้างกับสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอาจจะกำลังประคับประคองธุรกิจการงานการเงินหรือว่าชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะคะมีคนเข้ามาแต่คุณเหมือนกับยัง เขาเรียกว่าถามว่าเปิดใจได้ไหมก็เปิดใจได้นะแต่ก็ยังมีเขาเรียกว่ายังมีกำแพงกั้นอยู่บางส่วนนะคะไพ่ The World เข้ามาบอกว่าตัวคุณพยายามที่จะ ยอมรับความจริงเรียนรู้แล้วก็ move on นะคะแต่ทางนี้ทั้งนั้นนะคะคุณก็ยังคงคิดถึงนะคะความสัมพันธ์เก่าๆที่ บางครั้งบางทีมันก็แวบเข้ามาในหัวนะคะทำให้ตัวเราเนี่ยยังนึกถึงภาพนะคะความทรงจำบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผ่านมามันยังวนลูปอยู่ในหัวของคุณอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักเก่าคนที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขามาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเดินไพ่ The Lover นะคะ ไพ่7ดาบนะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ควีนถือถ้วยค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ ตัวคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาไม่รู้สึกว่าคุณยังนึกถึงเขาอยู่แต่คุณไม่ทำอะไรแล้วแหละนะคะถ้าหากว่ายังส่องกันได้ก็ยังคงส่องกันอยู่ทางโซเชียลนะคะแบบเหมือนกับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆยังมีความนึกถึงคิดถึงปรารถนาดียังอยากที่จะรับรู้ความเป็นไปของเขาว่าเขาเป็นยังไงทำอะไรสบายดีไหมแต่ถ้าให้เข้าไปยุ่งเนี่ยไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วนะคะไม่ได้เข้าไปแบบไปทักไปอะไรแล้วแต่คือก็ยังมองอยู่ห่างๆยังมีความเป็นห่วงให้ยังมีความปรารถนาดีให้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนรักเก่าที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Strength ค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ4เหรียญค่ะ8เหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุ ไม่ใช่ธาตุสิเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะชัดเจนว่ามีชาวต่างชาติขึ้นมาด้วยนะคะ เขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงไม่รู้สึกว่าตัวเขายอมรับนะคะสถานการณ์ที่มันเป็นไปถามว่าเขาอยากจะกลับมาไหมมันมีความ เขาเรียกว่าเขาคิดว่าถ้าเขากลับมาเรื่องมันต้องยุ่งวุ่นวายแน่ๆนะคะยุ่งวุ่นวายแน่ๆเพราะว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เดินหน้าแล้วมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าเขา เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงช่วงเวลาแบบไหน มายรู้สึกว่าตัวเขาก็คิดถึงช่วงเวลาที่ดีที่มีต่อกันเช่นเดียวกันนะคะบางครั้งบางที เขาคิดว่าคุณเป็นคนจิตใจดีคุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาคนหนึ่งนั่นแหละนะคะแต่ในเมื่อความสัมพันธ์มันจบลงไปแล้วอะเขาก็พยายามที่จะเดินหน้าต่อนะคะยอมรับสถานการณ์ยอมรับความสัมพันธ์ว่ามันจบลงแล้วแล้วก็เก็บไว้แค่เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันเวลานึกถึงเขาก็ยังคงมีความสุขทุกครั้งนะคะมีความนึกถึงมีความคิดถึงอยู่ให้กับตัวคุณแต่ถามว่ามีจะกลับมาไหมเนี่ยมายรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะmove on เดินหน้ามีเจ้าของแล้วด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นฝั่งเขาอะนะคะตรงนี้เนาะ ซึ่งมายรู้สึกว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันตรงเนี้ย เป็นความปรารถนาดีต่อกันนะคะที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้จงใจที่จะครอบครองหรือว่าทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์นะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า <coughs> เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในอนาคตเป็นอย่างไรค่ะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่3ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่5เหรียญค่ะ The Star และเป็นไพ่2ดาบนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะไม่รู้สึกว่า ถ้าหากว่ากรณีที่ ยังส่องกันและกันได้นะก็ยังคงส่องกันและกันอยู่นะคะ คอยส่งความหวังดีคอยส่องกันและกันคอยส่งความปรารถนาดีให้กันบางคนอาจจะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ้าง นะคะเนาะบางคนนะอันนี้บางกรณี อีกเคสหนึ่งนะคะก็ต่างคนต่างแยกย้ายต่างคนต่าง move on นะคะในส่วนของ เส้นทางของตัวเองไป นะคะยอมรับแล้วก็ ยอมรับค่ะแล้วก็เลือกที่จะ move on เลือกที่จะโอเคทิ้งความสัมพันธ์ไว้ข้างหลังก็ในเมื่อมันจบลงไปแล้วแต่ในใจลึกๆนะคะก็ยังมีความหวังว่าเอ้ยสักวันหนึ่งเราจะได้แบบ กลับมาไม่ใช่กลับมารักกันนะไม่ได้กลับมาเป็นแฟนกันแต่มันจะมีการกลับมาเพื่อที่จะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันถ้าหากว่าช่วยเหลือกันได้ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันไปอะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้แบบขาดกันโดยแบบสิ้นเชิงโดยที่แบบ รู้สึกไม่ดีต่อกันอันนี้ไม่ใช่นะคะตามหน้าไพ่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่3ดาบนะคะ The Magician นะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ และเป็นไพ่5ถ้วยนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในส่วนของคำแนะนำนะคะไพ่ทาโร่แนะนำว่าเริ่มต้นใหม่เถอะนะคะอย่าจดจ่ออย่าเอาใจอย่าเอาความรู้สึกไปจดจ่อกับความสัมพันธ์ที่มันหกไปแล้วความสัมพันธ์ที่มันล้มไปแล้วนะคะเราเริ่มต้นใหม่เรามีชีวิตเพื่อวันข้างหน้าไม่ได้มีชีวิตเพื่ออดีตที่มันจบลงไปแล้วดังนั้น move on ค่ะนะคะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะ มันอาจจะมีแผลอยู่ในใจอยู่บ้างแต่เวลาจะช่วยเยียวยาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราจะ move on เราจะเดินหน้านะคะไม่ว่าจะเดินหน้า3ก้าวถอยหลัง4ก้าวหรือเดินหน้า1ก้าวถอยหลัง2ก้าว ก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยคุณก็ยังมีความพยายามแล้วความพยายามนั้นนะคะไม่สูญหายไม่สูญเปล่าเพราะว่าคุณพยายามเพื่อตัวคุณเองสักวันหนึ่งคุณจะต้อง move on อย่างเข้มแข็งนะคะเราจะได้เจอคนที่เป็นของคุณจริงๆได้เจอความรักที่ดีจริงๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินนะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ